ตอนนี้ว่าได้จอดรถเก็บขี้เหล็กข้างทางอีกคือเก่าแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้อยู่สวนหยกกะอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขี้เหล็กกะโป่งงามๆ ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะหยกมาตัดแต่งกิ่งออกนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แตกยอดงามเลยค่ะ นี่ เด็ดเอาแต่ยอดๆ ค่ะ ไปต้มแล้วก็ไปแกงนะคะ นี่ค่ะ หยกเก็บมาแล้วค่ะ สองสามต้นข้างหน้านะคะ นี่ได้เยอะเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เนาะ เบิ่งติล่ะ งามบ่คะ งามบ่ ผักขี้เหล็กค่ะ สดๆ จากต้นเลยค่ะ ต้มไว้นะคะ นี่ สะออนยอดค่ะ พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ เนี่ย หยกเก็บมาสองสามต้นข้างหน้าน้อยๆ เองค่ะ นี่ค่ะ แฮงเด็ดแฮงแตกค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีนะคะ โน่นนะคะ อีกสองต้นใหญ่นะคะ ข้างบ้าน แล้วก็อีกตรงที่จะเฮ็ดโรงเก็บของอีกจุดหนึ่งนะคะ แหน่ค่ะ น้องค่ะ ยอดขาวๆ งามๆ เลยจ้ะ นี่ โอ้ยนะคะ แฮงเด็ดแฮงแตกค่ะ ต่อไปบ่ต้องให้เพิ่นต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นพุ่มๆ ไว้เป็นรั้วนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ โอ้ สุดยอดอาหารการกินบ้านเฮาค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะ พี่น้องค่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เดี๋ยวหยกจะแกงเนาะ แกงขี้เหล็กแซ่บๆ สู่พี่น้องกินนะคะ เดี๋ยวแกงหน่อไม้ค่อยกินมื้อหน้าเด้อค่ะ หน่อไม้ก็หลาย ชะอมก็หลายค่ะ พอได้เก็บกินนั่นแหละค่ะ พี่น้องค่ะ อยากหยังก็ย่างมาข้างบ้านนะคะ ย่างมาข้างบ้านก็มีทุกอย่างละค่ะ ส่ำสิกินเนาะ นี่ค่ะ ไป เก็บขี้เหล็กงามๆ ไปต้มกันจ้า